สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อดดั้มซิ่งครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่หน้างานเทครับหน้างานใหม่นะ อยู่ใกล้ๆกันครับ มี FC ขอมาบอกให้บอกพิกัดด้วย ก็ อยู่อ่างเก็บน้ำชลประทานห้วยจระเข้มากนะครับอยู่ในโซน มุมด้านตะวันตกนะ ตะวันตกเฉียงใต้ครับ หน้างานเราจะอยู่ด้านตะวันตกเฉียงใต้นะ ตำบลเสม็ดครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะ นี่ครับ FC ขอมาให้บอกนะครับพิกัดด้วยเลยบอกนะ แต่บางทีก็ หลายๆท่านที่มาถ่ายก็เขาก็ไม่อยากบอกครับเพราะว่า มันติดปัญหาหลายอย่างนะหลายหน่วยงานเป็นหน่วยงานหลวงนะครับนะ รถทำงานบางทีเขาก็ ว่านะครับเราไม่พูดมาก ก็บอกแล้วนะครับ พิกัดอยู่ตรงอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เอาพี่หลงนะซ้ายลงแล้ววะน่ะ ไม้งาม ดันครับ พี่หลงนะซ้ายลงแล้วครับเดี๋ยวดูสับยกหน่อย เอาพี่หลงแพ็คคู่นะ โอ้หลังซ้ายคานหลังครับคานหลังสุดล่วงไปแล้วครับ พี่หลงฟูโซ่นะ เอาลากออกครับ นี่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ จะได้เดินทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่เอาครับ รถติดครับ ทางขึ้นมันแคบนะ ต้องค่อยๆหลบกันครับ มาแล้วครับพี่หลงแต่ง ดูพี่หลงแต่งครับพี่หลงจะสับลอยให้ดูนะ นี่ครับอุ้ยน่วมนะตรงนั้นนะ อู้ ว่าแล้วน่วมนะตรงนั้นนะ อยู่ครับ ว่าแล้วดูดินน่วมนะตรงนั้นนะ ดับโชเฟอร์ต้องดูดินด้วยนะครับ อันตรายนะ อันนี้น่าจะดิ้นหลุดครับตัดสินใจไม่ดิ้นต่อนะเทเลยครับ อ้าวยกสับลอยครับนี่หล่อจัดครับ พี่หลงแรงจัดนะ ไอ้ โอ้ ยังรอครับ สุดยอดเลยนะ นี่ครับ รอโอ้โคตรแรงนะพี่ลงโบนะคันนี้นะ เครื่องยนต์ 6D16 ครับ เกาะเทอร์โบก็220แรงม้าครับแต่เกียร์กับเฟืองพี่หลงนี่ไม่ธรรมดาครับ โอ้ ท้องฟ้าจะวูบวาบวูบวาบหน่อยครับไปฝนต้นหนาวแล้ว นี่ เดี๋ยวเรามาดู คันไหนเหลี่ยมไหนเรามาดูครับ เทขึ้นชั้น2แล้วนะ มาดูสองคันนี้ครับ คันใกล้เราดีกว่าครับ ปล่อยสุดกำลังครับดันให้สุดซอยนะ ไม่พังคามือเราไม่ลงจากรถครับ ไม่ดันไปแล้วครับโอ้โห แล้วตัวนี้เป็นตาหวานเนี่ย มิตซูตาหวานครับ เดี๋ยวลูกพี่เงี้ยจะสับลอยให้ดูนะ ไม่รู้จะลอยเปล่าครับ ท้องฟ้าวูบวาบวูบวาบหน่อยนะวันนี้นะครับ นี่รอจัดครับนี่ มาวันนี้ได้ช็อตเด็ดนะ นี่ครับ มาแล้วครับบูลโดเซอร์เรามาแล้วนะ นี่พี่หลงครับพี่หลงตาหวานนะคันนี้นะ เทอร์โบครับ เยอะหลายเยอะ นี่ลีลาการขับรถน้องฟอร์ดครับ รับประกันฝีมือด้วยเสียเด่นนะเสียเด่นปั้นเองมาทั้งตัวครับ นี่ ลีลาครับประสบการณ์ ขับรถไถดันพื้นนามา ไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีครับ <laughs> เสียเด่นเองปั้นมาเองมากับมือครับ ไปแล้ว FXZ 270 นะ สำหรับคันนี้เครื่องยนต์ 6HK ครับ 260 แรงม้านะ เป็นข้ออลูมิเนียมครับข้อเกษตรเลยนะ ผันตัวเองมาวิ่งดินครับ นี่ ไปแล้วครับขวานวมลงมาแล้วนะ เอาแล้วครับ เอา26ไปอยู่แน่นอนครับ นี่ สุดยอดครับดอกยางลายบ้างนะ เดี๋ยวมาดูสับยกครับ FXZ 270 นะ คอมมันเร็วไฟฟ้าครับ 6HK ครับ เอาเบาๆครับลากเบาๆแรงเหลือๆนะดูพี่ล็อก เครื่องยนต์เป็น 6HK นะ เครื่องยนต์24ครับ FEZ นะ เสียงกระหึ่มโคตรโหดครับ โหดจัดนะ เดี๋ยวมาดูพี่ร็อกนะ เอาพี่หลงก็มาถึงหน้างานแล้วครับ นี่ มาดูคันที่อยู่ใกล้ๆครับพี่หลงนะ พี่หลงใส่หมวกนะ หล่อจัดเลยเอา ท่อปากกลวยครับ FN 527นะ เกียร์10 speed ครับ เครื่องยนต์220แรงม้านะเทอร์โบครับ แต่เกียร์กับเฟืองท้ายไม่ธรรมดาแน่นอนครับพี่หลงในตำนานราชาแห่งบอดี้นะ นี่ ถอยสุดกำลังครับดันให้สุดซอยนะ ไม่พังขมือเราไม่เดินออกจากรถครับ ไปแล้วครับสุดซอยนะ นี่ โอ้โหขวาจะตกนะ ยกเลยครับ กุโซ่ตาหวานนะ รุ่นนี้นะ พี่หลงในตำนานแท้เลยครับ เอามาดูพี่หลงสับยกให้ดูอ่ะ ยกแน่นอนครับนี่นะ โอ้ไม่ยกนะ ไม่เป็นไรครับดูคันใหม่ นี่ เทอัดครับ ดูพี่หลงแต่งรอนะ สไตล์ญี่ปุ่นครับ จัดเต็มทั้งราวไฟทั้งหมวกแก๊ป ขากระจกจัดเรียงกระจกนาซาสวยงามครับหน้าเลดนะ โอ้ไม่ยกอ่ะนี่รอจัดนี่ จัดท่ารอไม่ให้ผิดหวังครับ โอ้ โอ้ เรียบร้อยดีครับโอ้ remap เต็มอัตราครับ พี่หลงนี่ก็ติดตามมาด้วยกันครับนี่อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดนะย้ายหน้างานมาใหม่ยังมาอยู่นี่นะอ่ะ รอนะพี่หลงนี่นะ FN 527ครับ พี่หลงในตำนานนะ ดันไปแล้วครับ ในเรื่องหนืดนี่ต้องยกให้พี่หลงนะ ราชาบ่อดินไม่ได้มาง่ายๆครับ ยังครองตำแหน่งอยู่นะ นี่ มาดูพี่หลงสับยก ลอยมาไม่ลอยครับลากออกดื้อๆครับ นี่ เราจะมาปิดท้ายกับพี่หลง เนี่ยพี่หลงโบคันนี้นะครับรุ่นนี้แต่ก่อนที่จะเป็นสีแดงคาดนะ ที่ว่าแรงมากเลย สมัยแรกๆเลยครับ เกียร์10 speed จะเป็นพี่หลงเทอร์โบตัวแรกเลยที่มีสีแดงคาดข้างหน้าเลยนะ ถือว่าแรงจัดครับรุ่นนั้น เรามาเจอตัวอย่างนี้ครับ FN 527นี่ครับลอยแล้วครับนี่ ดินมันรั้งครับ ใจมันรักนี่ หล่อจัดครับ โอ้โห ลงมาเนิบๆครับ สุดยอดนะ เขาไม่เห็นหรอก รอนะ บอกว่าแรงครับตัวนี้ หล่อจัดครับขอบคุณที่จัด หลงฟูโซตาหวานนะรุ่นนี้ครับ มีคันไหนจะสับยกบ้างไหม มาดูครับ นี่หล่อจัดครับ นี่พี่หลงจัดให้วันนี้อยู่ในดงพี่หลงไม่ผิดหวังครับ นี่ รอครับรอครับรู้สึกว่าคันนี้จัดให้2 รอบแล้วนะ ขอบคุณมากครับที่จัดท่ารอให้นะ โอ้ รอจัดครับรอจัด ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามจังหวัดน้ำซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ